ส่วนเทพโพไซดอนเนี่ยก็ตามที่ผู้แพ้ครับ ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์เลือกต้องไปปกครองมหาสมุทรตามระเบียบซะอย่างนั้นซุสก็เฮ้ยพี่ ผมชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยพี่ผมชื่ออะไรนะผมชื่ออะไรพี่ผมชื่อ Big Golden Dick King ไงล่ะอู้หู โพไซดอนก็ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมันไส้ว่ะเหี้ยแม่งเอ้ยปกครองมหาสมุทรเลยวะโอ้โหมหาสมุทรไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรวะมีแต่น้ำ ไอ้เหี้ยที่กูคิดก็มีสาหร่ายกับปะการังด้วยมั้งโอ้โหมีแต่โขดหินน้ำสาหร่ายแล้วก็ปะการังเทพเฮดีสก็เห็นอย่างนั้นก็มาจับไหล่โอโอพี่โพไซดอนนะเอาน่าพี่โพไซดอน อย่างน้อยพี่ก็มีน้ำสาหร่ายแล้วก็ปะการังให้ดูดูผมดิไอ้ทาทารัสไม่มีหาอะไรเลยพี่มืดก็มืด หนาวก็หนาว แม่งมีแต่พวกโล้นไททันที่โดนขังอยู่ต้องไปนั่งฟังแม่งบ่นอีกไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไม่เป็นไรนะฮะดิสกอดก่อนนะน้องโอ้ยโอ้ยกอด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  เก็บสุดว่าโอ้ยได้กลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นคนซึมอะไรเนี่ยกลิ่นกลิ่นดินซึมเหรอหรือว่ากลิ่นน้ำซึมเหม็นว่ะ แต่พวกพี่ๆไม่ต้องเศร้านะเดี๋ยววันเนี้ยผมจะจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่เลยพี่ๆวู้ฮู้ เทพโพไซดอนแม่งมันไส้กำมัดจัดก็สุดท้ายจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะผมเทพทั้งสามเนี่ยได้ตัดสินใจแบ่งการปกครองของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย